แอลออยไปทั่วอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะคะลักษณะของการแอลออยแอลออยมันอาจจะไม่ต้องคิดอะไรก็ได้แซวๆขำๆเล่นๆไปอ่ะเป็นเรื่องปกติแต่ถ้า วันไหนถ้าเรามีแฟนแล้ว มีคนรักแล้วอ่ะ สิ่งเหล่านี้เราจะไม่ทำ เราจะไม่ทำ กดไลค์ยังไม่กดเลย กดไลค์ผู้ชายยังไม่กะบางทียังไม่กดเลย อย่าว่าแต่ว่ามา PK ขึ้น PK อะไรเงี้ยไม่ทำ ส่งของขวัญไม่มีเลยแต่ก่อนส่งของขวัญฉ่ำมากเลยนะ ดิฉันส่งของขวัญฉ่ำมากเลยนะมันจะต้องกลับไป feel นั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ทำไมต้อง move ไปเป็นแบบเดิมอีกแล้วเนี่ยจะได้ถึงฤดูการเปย์ของขวัญอีกแล้วเนี่ยไม่ส่งของขวัญให้ใครเลยนะ ดิฉันไม่ส่งของขวัญให้ใครเลยนะแทบไม่ส่งเลย ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนขาเรื่องที่ซีเรียสไม่มีอะไรนะคะออกไปได้แล้ว ออกกันไปได้แล้วค่ะเรื่องที่ซีเรียสไม่มีแล้วค่ะมีแค่นี้แหละ เรื่องแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นช่องหลักนะคะ อันนี้เป็นช่องหลักของดิฉันนะคะ สายฝออีกแล้วเหรอ ขายกาแฟหน่อยค่ะ แอดมินปักหมุดหน่อยสิใครที่อยากจะ support หมิวอ่ะหน่อยเดี๋ยวพี่ปักหมุดหน่อย ใครที่อยากจะซับน้ำตาซึ่งมันไม่มีนะคะ ใครที่อยากจะซับน้ำตาดิฉันเดี๋ยวดิฉันปักหมุดนะคะ ไปอุดหนุนกาแฟแค่กล่องเดียวดิฉันก็ขอบคุณมากๆแล้วป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ๊ย โอ๊ย ดิฉันปักหมุดและเลือกเลยอยากกินอะไรป่ะ ใครอยากจะแบบ ใครแบบซับน้ำตาหน่อย <coughs> ไปเลยค่ะ ไป ใครอยากจะปลอบใจดิฉันอ่ะ ปลอบใจแพรรี่ฉันปลอบใจเธอ ฉันอุดหนุนกาแฟเธอสักกล่องนึงแล้วกัน ไป ทุกคนปักหมุดให้แล้วบ้านเขียวเลย ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ เหมือนวันนี้ที่ดิฉันโพสต์ไง ต่อให้ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เราก็ต้องทำงานเหมือนเดิม ต่อให้ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เราก็ต้องทำงานเหมือนเดิม ไปบาร์โฮสไม่เอาไม่ได้ชอบแบบนั้นถ้าชอบแบบนั้นไปแล้วรู้ว่าทำได้แต่มันเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นน่ะเราต้องการคนรัก เราต้องการคนรักเราไม่ได้ต้องการคนแบบอย่างนั้นน่ะเราไม่ใช่ เราต้องการคนรัก ช่องใหม่เหรอคะใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นช่องใหม่ มีไหมเดี๋ยวดูก่อน <coughs> เมตตาดิฉันด้วยนะคะทุกคน เมตตาดิฉันด้วยนะคะ เล่าเลยงานนี้ เป็นกำลังใจค่ะ พิษเคยฟังเพลงพิษรักไหม เพลงของใครนะที่เคยเปิด อุ้ยคุยเยอะคุยเยอะค่ะคุยเยอะ คุยเยอะ นี่ฉันก็ถึงบอกไงว่ามุมที่น่ารักของนางก็มี คืออย่างน้อยนางก็คุย นางไม่หายนางไม่หนีมีปัญหาอะไรนางก็คุย แต่ดิฉันรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปอ่ะ มันเร็วเกินไปนิดนึงอ่ะ มันให้ดิฉันมีความสุขกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอทำไมเร็วจังทำไมโลกใจร้ายกับดิฉันจัง ใช่แต่ก่อนเพลงนี้มันอันนี้ดีชอบฟัง คนที่ดิฉันเคย เข้าไปดูไลฟ์เขาครั้งแรก ที่เขาเขียนแคปชั่นว่าเขา ตามหารักแท้ เขาเข้าใจหรือเปล่าว่ารักแท้จริงๆมันคืออะไร หรือเพราะว่าเราไม่ใช่รักแท้ของเขา เราไม่ใช่ความรักของเขา อาจจะเป็นความรู้สึกดีหรืออะไรในบางมุมแต่ บางทีเราอาจจะต้องยอมรับตัวเราว่าเราไม่ใช่ความรักของเขา ไม่ใช่สิ่งที่เขาตามหาและต้องการซึ่งมันคนละเรื่องกัน ต่อให้เราทำดีแค่ไหนหรือพิสูจน์ตัวเองยังไง เราไม่ใช่ช้อยที่เขาจะเลือกเขาไม่ได้ต้องการ เราไม่มีคุณสมบัติเป็นช้อยที่เขาอยากเลือก มันก็แค่นั้น คิดแล้วมันก็เศร้าวันที่เขาเอาเธอไป คิดแล้วมันก็เศร้าวันที่เขาเอาเธอไป เขาไม่ต้องทำอะไรเพื่อเธอเลยสักอย่าง เขาไม่ต้องเป็นคนที่ ถามเธอว่ากินข้าวหรือยัง ตื่นนอนแล้วใช่ไหม ไปโรงเรียนหรือเปล่า หิวข้าวไหม เขาได้โดยที่เขาไม่ต้องพยายาม เพราะเขาคือคนที่เธออยากได้ แต่เรา พยายามให้ตาย ก็ไม่ใช่เพราะคนที่เขาอยากได้ไม่ใช่เรา นะคะ อันนี้คือความจริง ซึ่งเราก็ต้อง เข้าใจว่า ความดีกับความรักเป็นคนละเรื่องกันนะคะ ความดีกับความรักมันเป็นคนละเรื่องกัน คนที่ใช่ ขอบคุณที่ทำให้เข้าใจว่า คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามซึ่งเธอพูดถูก และพี่ได้รู้คำตอบว่า คนพยายามคือพี่แต่คนที่ใช่ คืออีกคนที่ไม่ใช่พี่ มันไม่ใช่พี่แต่มันคืออีกคนหนึ่ง <coughs> เขาไม่ต้องพยายาม เขาได้ทุกอย่าง ที่เธอไม่เคยให้พี่ เธอเป็นคนเดียวที่สำคัญที่สุดในหัวใจพี่ ที่พี่รักเธอมีแค่เธอไม่มีคนอื่นไม่มีหนึ่ง สอง สาม เธอเป็นคนเดียวที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของพี่ แต่พี่เป็นแค่ใครบางคนในอีกหลายๆคน ที่ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ในความรู้สึกของเธอ เช่นเดียวกับเธอ ที่ไปให้ความสำคัญ กับผู้หญิงคนหนึ่งที่มองว่าเธอก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งในอีกผู้ชายหลายๆคนของนาง นั่นคือสิ่งที่เธอเลือก ก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะคะ นักสะสมความเศร้าเหรอคะได้ค่ะ นักสะสมความเศร้า <coughs> ดิฉันเหรอ ดิฉันเหรอดิฉันนักสะสมความเศร้าเหรอ เพลงใช่ไหมแต่ไม่ได้หมายถึงดิฉันใช่ไหม ดิฉันก็อยากสะสมความรักความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆ แล้วทำไมสุดท้ายมาตอบแทนดิฉันด้วยความเศร้าเหรอ ทำไมตอบแทนดิฉันด้วยความเศร้าล่ะ ตอบแทนดิฉันด้วยความเศร้าเหรอ เพลงนี้กว่าไหม พูดได้ผิดบังแล้วกัน ทุกคนไม่ต้องกดอีโมจิร้องไห้นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูดิฉันกับน้องนะคะ
ทำไมยังเดินฉันที่ฉัน
วิงวอนเดี๋ยวเปิดนะคะเดี๋ยวจะจัดเพลงนี้นะคะขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ เออทำไมต้องเป็นฉันน่ะ